โล่งครับโล่งโล่งเลยครับ
โล่ง ไม่คิดถึงค่ายเลยเหรอ
คิดถึงครับคิดถึง
ได้อะไรบ้างจากการเป็นทหารเนี่ย
โหได้ได้ได้เยอะครับระเบียบวินัยเยอะครับ
ครับวันนี้ก็หมดเวลาใบแดงแล้วนะครับน้องๆจะปลดกองประจำการนะครับก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับที่เสียสละเวลามารับใช้ชาติครับ
วันนี้เป็นวันที่น้องๆทหารกองประจำการจะปลดกองประจำการทางกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสามได้กระทำพิธีอำลาธงชัยเฉลิมพลซึ่งเป็นตัวแทนของพระมหากษัตริย์
ข้าพเจ้า จะยอมตายเพื่ออิสรภาพ และความสงบสุขของประเทศ ข้าพเจ้า จะยอมเสียสละทุกอย่าง ตลอดชีวิตและเลือดเนื้อ เมื่อชาติต้องการ
หลังจากที่น้องๆได้กล่าวคำปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลแล้วผู้บังคับบัญชาจะมอบใบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติให้กับน้องๆทหารทุกนายที่เสีย